ทางด้านสสตัวตึงนะคะคือคุณวิโรจน์ลักขณาอดิศรจากพรรคประชาชน ก็พูดเรื่องนี้เหมือนกันบอกโอ้ก่อนอื่นขอดูบัตรประชาชนนายกก่อนได้ไหมว่านายกเนี่ยชื่อแพทองธารจริงหรือเปล่า แล้วก็เย้ยนายกด้วยนะคะบอกว่าอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ยทำไมต้องให้พ่อมาช่วยตั้งวอร์รูมคือเรียกผู้หลักผู้ใหญ่มาประชุมเนี่ยมาช่วยเหลือลูกที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบนี้มันเหมาะสมหรือเปล่านะคะคุณวิโรจน์ก็ตั้งคำถามไป คุณวิโรจน์ค่ะก็พูดถึงเรื่องนี้ว่าการอภิปรายตามมาตรา 151 พุ่งเป้าที่นายกเพียงคนเดียวและการยื่นเฉพาะเจาะจงคิดว่าสื่อมวลชนก็น่าจะสนใจโฟกัสกับการอภิปรายได้ง่ายขึ้นประชาชนติดตามข่าวก็เข้าใจได้ง่ายขึ้นเพราะถ้าหากมา10คน10รัฐมนตรีมันก็จะขาดความต่อเนื่องนะคะซึ่งก็จะบอกถึงบุคคลว่าบุคคลที่เราอภิปรายเนี่ยมีข้อบกพร่องยังไงมีพฤติกรรมอะไรประชาชนไม่สมควรให้คนแบบนี้เป็นประมุขฝ่ายบริหารของประเทศส่วนที่คาดหวัง